ในคลิปนี้นะครับพี่ฟรีโตสก็จะมาช่วยพี่หวานด้วยการแปลร่างเป็นเอสหมัดอัคคีนะครับจากเรื่องวันพีซนะครับผมนะซึ่งเอสก็เป็นพี่ของลูฟี่นะครับเอสก็คือแบบว่าใช้พลังไฟนะครับผมคือกินผลปีศาจไฟเข้าไปนะครับก็จะเป็นยังไงอย่าลืมกดไลค์ไปดูคลิปกันเลยไปกัน
ก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4GaNZe เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด
แฮแฮมแฮม เฮ้ยหวานมันอยู่บนต้นไม้ได้ยังไงเนี่ย
24ชั่วโมงนั่นเองเนาะยูฮู ก็คือวันนี้นะคะทุกคนเรามาเอาชีวิตรอดกันเช่นเคยอย่างที่พวกเราทำกันนะคะทุกคนซึ่ง
วันนี้พี่หวานไปชีวิตเราเลยครับผม
<coughs> ทุกคนแป๊บนึงนะคะ โอ้ย
โอเคครับผม
โอ้ทุกคนมันเจ็บปากมากเลยทุกคนคือว่าจะบอกว่าเหล็กดัดฟันหวานนะคะทุกคนไปเกาะกับปากหวานแล้ว
ก็พี่หวานมาชีวิตรอดนะครับในวันนี้ผมก็จะมาเขาเรียกว่าช่วยพี่หวานนะครับผม
เป็นร้อนในด้วยทุกคน
ก็ในวันนี้เราจะมาแปลร่างเป็นเอสหมัดอัคคีนะครับซึ่งเป็น
หวานอาจจะพูดแบบดีขัดหรือว่าลิ้นแบบไม่ค่อยทำงานเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคนว่าหวานเจ็บปากมากเลยนะบัดนี้นะบัดนาวนะตอนนี้นะคะทุกคน
พี่ ลูกพี่ลูกน้องร่วมสาบานกับลูฟี่นะครับจากเรื่องวันพีซนั่นเอง ซึ่งเอสก็มีพลังผล
ก็อย่างที่พูดกันวันนี้มาทำการเอาชีวิตรอดนะคะทุกคนซึ่ง
ชื่อผลเมรัสเมรัสอ่ะทุกคนเป็นผลไฟปะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับแต่ว่าเป็นผลไฟแน่นอน
ทำไมหวานต้องมาเปิดคลิปบนต้นไม้
อย่างนี้นี่คือพลังไฟของเอส
ทำไม
อ้าวไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
เมื่อกี้อะไรอะ เมื่อกี้ดิเอ้ย
นี่ไง
อะไรอะ เสียงขวดน้ำยาเหรอโอ๊ย
นี่พลังไฟ
เดี๋ยว มันอ้ายน้ำอุ้ย
เดี๋ยวคิดนี่มาช่วยไม่ใช่เหรอ <laughs> ผมลืมไปเลยว่าคิดนี่มาช่วยนะครับ
แสบตูดกันเลยเมื่อกี้ คือได้ยินเสียงเป็นขวดน้ำยาแต่ว่ามันเป็น damage ไฟอ่ะ
ซึ่งผมก็ใช้มอดเวทมนต์เหมือนเดิมนะครับในการใช้พลังไฟ
มันคืออะไรเอ่ย
อุ้ย โยนผิด
มันคืออะไรถ้าสมมติเป็นตอนกลางคืนแบบจะไม่งงเลยนะมันอาจจะเป็นพวกแบบแม่มดอะไรอย่างนี้แต่นี่มันไม่น่าใช่อ่ะมันไม่น่าใช่อ่ะทุกคนแบบว่าต้องเป็นอย่างที่เราคิดกันแน่ๆทุกคนตอบพร้อมกันนะคะ3 2 1โดนแกล้งนั่นเองหรือเปล่าทุกคนคิดว่าโดนแกล้งหรือเปล่าอ่ะรู้สึกว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะคะทุกคนงั้นขอไปต้นอื่นที่ไม่ใช่ต้นนี้แล้วกัน
เดี๋ยวพี่หวานจะเก็บได้เอาเดี๋ยวจะซวยนะครับ นี่ผมขอเตรียม skill ก่อนแล้วกัน ซึ่งมี skill เยอะมากนะครับ ไฟ resistance อะไรใครจะแกล้งเธอครับ ไม่มีใครแกล้งเธอหรอก
<laughs> ขอไปตัดต้นอื่นที่ไม่ใช่ต้นนี้แล้วกันนะเพราะว่าน่าจะปลอดภัยมากกว่าต้นนั้นนะคะทุกคน
ได้ ผมขอเปลี่ยนชื่อก่อนแล้วครับว่า ชื่อ S
โอเคต้นนี้เจ้าคือผู้ถูกเลือกฉันจะตัดแกเองจับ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 นี่ปึ๊บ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 โอเค
ฉันเป็นพี่ของลูฟี่ฉันเป็นพี่ของลูฟี่ S มาคี ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะจ๊ะ
แล้วก็ตัดอีกตัดเพิ่มตัดเยอะๆดีนะที่ต้นไม้แถวนี้มันเป็นต้นโตทุกคนจะได้ตัดได้เยอะนะคะชึบโอเคแล้วก็ทำการแปรรูปฮะ
ไม่ได้ทุกคนปักป้ายพี่หวานจะรู้แน่นอนนะครับ
ปึ๊บ แล้วก็โต๊ะครับเหมือนเดิม
เราต้องทำยังไงให้เนียนๆดีครับทุกคน
ชึบแล้วก็ฮึบวันนี้นะคะทุกคนเราจะทำการลงเหมืองกันนะคะทุกคนอุ้ยปกติเราไม่ค่อยได้ลงเหมืองกันเท่าไหร่เลยแต่ว่าวันนี้นะคะทุกคนเราจะลงเหมืองกันให้จงได้ซึ่งโอ้โหต้องว่ายไปตัดไปขุดหินตรงนั้นเลยหรือนี่เคไม่เป็นไรโอเคเอามาสัก6อันแล้วกันเอาไปตัดไม้ด้วยแล้วก็ไปทำเป็นที่ขุดด้วย
สร้างบ้าน ขึ้นมาใหม่ อาจจะเนียนอยู่นะครับ หรือเปล่า ตรงนี้เลยแล้วกัน สร้างเป็นโบสถ์แล้วกันนะครับทุกคน บ้านเราเสร็จเรียบร้อยเป็น โบสถ์เนี่ยไม่ใช่บ้านหวานจะเห็นไหมทุกคน
3 5 6โอเค อุ้ยเฮ้ย
นั่นไงเห็นแล้วทุกคน
เดี๋ยวนะ มันมีบ้านตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
เห็นแล้ว
ตอนแรกเรามายังไม่เห็นเจอเลยอุ้ยแล้วเป็นอ๋อมันไม่ใช่บ้านอ่ะมันเป็นเหมือนโบสถ์เลยอ่ะ
ได้เวลาของฉันแล้ว
ต้องเป็นโบสถ์แน่ๆเลยมันมีไม้กางเขนอยู่ข้างบนแล้วก็ประตูทางเข้าก็เป็นรูปไม้กางเขนด้วยอ่ะ
เอสมาแล้ว S นี่เอสมีรอยสักแบบว่าของหนวดขาวแล้วทุกคนแต่อยู่เหมือนช้างเลย
โอเคทุกคนเดี๋ยวจะเข้าไปดูกันนะคะตอนนี้ขอคราฟของก่อนนะเพราะว่าคราฟของสำคัญที่สุดนะตอนนี้ปึ๊บแล้วก็เดี๋ยวสติ๊กเราหมดปึ๊บโอเคเรียบร้อยทุกคนตอนนี้เราได้ที่ขุดแล้วก็ที่ตัดไม้มานะคะขอตัดไม้คืนก่อนอึ๊บโอเคทุกคนขอไปสำรวจบ้านหลังนั้นก่อนนะจะต้องมีของแน่ๆเลยใครอยู่ข้างในอ่ะ เหมือนจะมีคนอยู่ข้างในด้วยเมื่อกี้หวานเห็นตัวสีส้มๆอ่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้หรือเปล่านะ
ไม่ใช่หวังว่าจะไม่ใช่ผมนะครับ
หรือว่าเจ้าของโบสถ์ที่นี่หรือเปล่าโบสถ์ใช่ไหมโบสถ์จริงด้วยขออนุญาตเข้าไปนะคะ สวัสดีค่ะนี่คือโบสถ์ของคุณเหรอทำไมอยู่ดีโบสถ์ถึงมาอยู่กลางป่าได้วะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยหวัดดีหวัดดีค่ะฉันเอสเอสไหนอะเอสจากวันพีซเหรอเอสเอสเอสไหนอะคะคือมันในโลกนี้มันมีหลายเอสอะดิเอสหมัดอัคคีโอ้เป็นเอสที่อยู่ในวันพีซนี่เองอ๋อต้องอุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเอสเขานับถือศาสนาคริสต์เหรอทำไมเขาถึงมาเข้ามาอยู่ในโบสถ์ได้เนี่ยผู้ใช้ผลไม้ปีศาจเอ้ยผู้ใช้ผลปีศาจ ไฟอ๋อผลไฟ อ๋อคือปกติหนูไม่ค่อยได้ดูเรื่องแบบวันพีซเท่าไหร่แต่ว่าชื่อนี้หนูเคยได้ยินอยู่แบบ HH อะไรอย่างเงี้ย
เอสของเก๊ เอสของเก๊ทุกคนเดี๋ยวเอสจะใช้ปืน
ดูนะ ดูอะไรอ่ะอ๋อคุณจะโชว์พลังให้ดูเหรอไหนไหน เอ๊ะ เดี๋ยวคุณนี่มันโบสถ์เอสนี่มันโบสถ์มันจะไหม้เอสเอสเอสโบสถ์มันจะไหม้หยุดหยุดโอ้โหทุกคนบาปแน่ๆโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บบาปคุณบาปแน่ๆคุณทำอย่างเงี้ยอ้าวไม่ต้องมาอ้าวเลยคุณมาช่วยฉันดับไฟก่อนโอ้ยชิปละลืมโอ้คุณเกินไปเลยคุณน่าจะไปโชว์พลังอภินิหารข้างนอกคุณมาโชว์ข้างในโอ้ไหม้หมดแล้วเนี่ยโอ้หลังคาไหม้หมดเลยเอ๊ะคุณต้องไปโอ้คุณต้องไปทำโอ้โหข้างหลังก็ไหม้ช่วยกันดับไฟเร็วสิไปอยู่ไหนแล้วเนี่ยโอ้โหทุกคนมันลามไปหมดแล้วอะตรงนี้ต้องไหม้หมดแน่เลย
เอ้ยหวานช่วยหวานช่วยหวานช่วย
เดี๋ยวคุณต้องใช้แบบที่ดับเพลิงมาดับซิคุณจะมาเผาเพิ่มทำแป๊ะอะไรวะเนี่ย
ที่ดับเพลิงเหรอที่ดับเพลิงเหรอได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ไหม้หมดเลยโอ้ยตรงนี้มันน่าจะไม่เหลือซากแล้วแหละทุกคนเราน่าจะเอาไม่ทันแล้วแหละโอเคทุกคนเตรียม
เหมือนจะกวนหวานมากกว่า
RIP ให้บทเหล่านี้หลังนี้ได้เลยเชื่อฉันไหมว่าไม่ทันแล้วฉันเชื่ออย่างนั้นเชื่อฉันไหมว่ามันไม่ทันแล้วโอ้โหทุกคนโอเคทุกคนดับเท่าที่จะทำได้แล้วกันมันไม่ดับให้เราแล้วอ่ะเอ้ามันดับไม่ได้แล้ว
นี่ฉันมันดับให้แล้ว
เงี้ ทุกคน RIP ค่ะทำอะไรไม่ได้แล้วโอ้ทุกคนขอออกไปดูข้างนอกหน่อยนะปึ๊บ ก็คือหลังคาเป็นรูโหว่ไปเลยทุกคนโอ้โหโอ้ก็ไม่ได้แย่มากไม่ได้แย่ก็บ้าแล้วดูดิโอ้โหตรงนี้ยังพังเลยอ่ะเนี่ยดูดิหลังคาโอ้โหหลังคาเป็นรูขนาดนี้ฝนตกไฟดับอะไรก็คือแบบอันนี้หมดเลยอ่ะทุกคนทุกคนดูดิเก็บเอาไว้เก็บอะไรอ่ะเผื่อต้องใช้เก็บอะไรอ่ะ ที่ดับเพลิงแน่นอนอยู่แล้วว่ามันต้องใช้ตอนนี้นี่แหละโอ้ยโอ้ยคุณต้องมาช่วยกันเดี๋ยวนี้โอ้ทุกคนไม่ถึงว่ะเราเตี้ยเกินไปอ่ะโอ้ตัวเองก็มีติดตัวแท้ๆตัวเองไม่ใช้วะฮึบทุกคนหวันไม่ถึงอ่ะเฮ้ยคุณต้องช่วยฉันแล้วแหละฮึบเอ้ยฮึบ
หวานจะทำอะไร
ฮึบฉันไม่ถึงอ่ะคุณต้องช่วยฉันแล้วทุกคนหวันมีไม้อยู่แค่5 อันน่ะเธอหมายถึงอะไรฉันหมายถึงว่าเนี่ยบนนี้มันยังไหม้อยู่เลยคุณต้องช่วยฉันดับสิคุณจะมานั่งมองอย่างเดียวได้ไงเนี่ย ฮะขำอะไรอ่ะมีอะไรต้องขำอ่ะอะไรอ่ะคุณต้องช่วยฉันดับไฟสิมันไม่ใช่เรื่องที่จะน่าขำเลยนะอ๋อนี่โอเคโอเคโอเคเราได้ไม้มาแล้วฮึบฮึบฮึบไหนไหนไหม้ตรงไหนเนี่ยไหม้หมดเลยเนี่ยเนี่ยตรงกลางก็ไหม้หรือว่ามุมมองเรามันเห็นไม่เหมือนกันหรือว่าทุกคนแต่ว่าของมุมมองหวานอะไหม้แบบไหม้เกรียมเลยอะ
ตรงไหนไม่วะทุกคน
ฮึบขอ แล้วก็ ย่าโอเค
ไม่เห็นไหมเลยเฮ้ยทุกคนหวานเห็นภาพหลอน
โอเคถือเป็นอันนี้การลงทุนที่ดีแต่มันก็ยัง ไม่หายเลย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับหวาน
ช่างมันเถอะ ฉันแบบยอมแพ้แล้วคุณไม่เห็นจะช่วยฉันเลยเอาแต่มานั่งมองดูคุณทำทำไมเนี่ยคุณเอกคุณทำไปเพื่ออะไรโอ้โหแล้วเขาบอกว่าต้องได้ใช้โอเคเรารู้แล้วว่าต้องได้ใช้เพราะอะไรเพราะเขาจะมาไหม้อีกนี่เอง เขาจะเผาไปเพื่ออะไรวะเนี่ยเขาไม่ชอบแบบศาสนานี้หรอโอ้โหทุกคนแล้วเขาเป็นคนไล่เผาเราก็ต้องเป็นคนไล่ดับอะไรวะเนี่ยโอ้เอาดิคุณเผาเท่าไหร่ฉันก็ดับเท่านั้นแหละ
นี่เป็น
เอาดิคุณทำไปเพื่ออะไรวะเนี่ยอยากรู้จริงๆโอเคคุณสนุกมากๆพอแล้วฉันยอมแพ้แล้วฉันขี้เกียจไล่ดับละเราเก็บไว้ใช้กับตัวเองดีกว่าทุกคนนี่เป็นแหล่งกบดานของโจรสลัดชั่วร้ายมันจะไม่ใช่ได้ไงมันเป็นโบสถ์โบสถ์ที่แบบคนเขามาโอ้เขาไม่น่าจะฟังแล้วแหละมันเป็นที่ที่พวกแบบศรัทธาเขามานั่งแบบเขาเรียกอะไรสวดมนต์กันน่ะที่มาโจรสลัดอะไรในดูแบบหรือว่าเขาแสดงวันพีซมากเกินไปเขาเลยคิดแบบนั้นไม่รู้อะทุกคนแต่ว่าเราต้องทำหน้าที่เป็นพลเมืองดีในการดับไฟคนชั่วใช้ที่ศรัทธาเพื่อไม่ต้องสงสัยจริงเหรอในเรื่องวันพีซมีด้วยเหรอทุกคนคือหวานไม่ได้ดูอ่ะ
มีนี่ครับเคยดูหรือเปล่าเนี่ย
ปล่อยเขาเผาไปแล้วกันทุกคนเราเอาแต่มาหมกมุ่นกับเขาเราไม่ได้ไปแบบว่าทำการชีวิตรอดลงเหมืองสักทีทุกคนซึ่งเราพูดไปแล้วว่าเราจะลงเหมืองแต่ก็ไม่ลงเหมืองสักทีนะงั้นไว้เจอกันนะเอส
เออ
ทุกคนซึ่งหวานไม่ค่อยรู้จักเขาเท่าไหร่หรอกเพราะว่าแบบไม่ค่อยได้ดูอย่างที่พูดไปนะแต่ว่าเขาก็ดูเป็นคนที่ห้าวหาญดีนะโอเคทุกคนฮึบโอเค
เฮ้ยนี่กินไม่ได้เหรอ
อันนี้มันจะมีอะไรให้เราขุดปะเนี่ยอุ้ยมีอันนี้เสียงอะไรอะเสียงอะไรเอ่ยเสียงทำน่ากลัวจังเลยอ้าวคุณตามมาทำไมเนี่ยเอ้าคุณไม่ไปแบบกำจัดพวกโจรสลัดชั่วร้ายอะไรแล้วเหรอแล้วคุณ
<laughs> เบื่อ
ตามมาทำไมวะเนี่ยช่างเขาเถอะปล่อยเขาไปคนเดี๋ยวหวานจะมาทำการขุดไอ้เหล็กตรงนี้นะคะแล้วก็จะขุด ฐานด้วยเพื่อไป หามาหาแร่ โห ทำไมของเขาโหดกว่าของเราอีกวะเนี่ยมาหาแร่มาหาทำไมวะเขาจำเป็นต้องใช้ด้วยเหรอ ยังไงก็ช่างเถอะทุกคนแล้วก็มาทำหน้าที่ของเราดีกว่า ฮึบโหทุกคนแต่เครื่องของเขาโหดมากค่ะคุณดูของเราดิค่อยๆขุดไปทีละบล็อกทีละบล็อกของเขาแบบปุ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 บไปแบบทีละแผงทีละแผงอะนี่สินะ Minecraft ก็ใช่อะดิก็คุณเล่นอยู่เนี่ยคุณอยู่ในเกมตอนนี้ก็คือเกม
<laughs>
Minecraft นี่แหละคืออะไรของเขาพูดอย่างกับเป็นมนุษย์ยุคหินไปได้ทุกคนมาฮึบแล้วก็ทำการต่อบล็อกขึ้นไปอุ้ยตรงนี้มี
อ๋อ คนเดี๋ยวแกล้งหวานทุกคน
เหล็กอยู่นี่หว่าชึบชึบเดี๋ยวจะขึ้นไปขุดข้างบนกันนะคะ โอเคมีบล็อกอะไรเพิ่มหรือเปล่านะอันนี้คือโอ้ยนี่บล็อกเยลลี่แน่เลยใช่ปะไหนละนี่ไงบล็อกเยลลี่จริงด้วยเดี๋ยวจะเอาไว้กินนะคะทุกคนมาดูนี่โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่คุณโชคดีเกินไปหรือเปล่าทำไมคุณเจอแบบพวก เพชรด้วยอ่ะของฉันใช่ไหม ก็ใช่คุณหาเจอมันก็เป็นของคุณนั่นแหละแต่ว่าโอ้โหคุณโชคดีจังเลยอ่ะ
เออ
นี่แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ลึกขนาดนั้นนะทุกคนทำไมมันถึงแบบหาเจอได้ง่ายๆแบบนี้วะ มันโกงหรือเปล่าวะแต่เขาจะโกงไงทุกคนเขาจะแบบว่า เขาดูทรงไม่น่าแบบเคยเล่น Minecraft มาก่อนอ่ะเพราะเขาบอกนี่สินะ Minecraft มันก็น่าจะไม่เคยเล่นปะหรือว่ายังไงหรือว่าเขาแอบ game mode เขาจะรู้จัก game mode เหรอเยอะอ่ะไม่เอาละเอาไม่เอาซะงั้นแล้วต้องทำไงคือฉันคือให้ฉันเหรอคุณให้ฉันเหรอเอ้ยเดี๋ยวอย่าเผาสิอย่าเผาฉันจะเอาเดี๋ยวมี อันนี้ไม่ได้เลยระเบิดทิ้งไม่ได้คุณจะไปหาแร่อันไหนก็ไปเหอะเดี๋ยวฉันจะรับช่วงต่อเองอันนี้ฉันจะเป็นคนเอาเองไม่อย่าเผาฉันมีที่ดับไฟนะอย่า เดี๋ยวฉันก็สาดน้ำใส่เลยจะเผาไปทำไมเผาไปเพื่ออะไรฉันต้องเป็นคนฉันต้องการมันคุณ อุ้ยอุ้ยให้ยืมเหรอให้ยืมเหรออ้า โอ้ยได้โคตรเยอะเลยอุ้ยทำไมมันเยอะจังวะทุกคนนี่มันไม่ใช่เดี๋ยวนะนี่มันเป็นโกงหรือเปล่าวะหรือว่ามันเป็นมอดของมันมันไม่น่าจะเยอะขนาดนี้มันดูแปลกๆละอุ้ยเยอะมากอู้เยอะอู้เยอะมาก
เหมือนจะรู้ทันแต่ก็ไม่รู้ทัน
เยอะมาก เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้คุ้มเอาให้คุ้ม
ขอให้ตกลาวาขอให้ตกลาวา
ต่อจากนี้คุณก็ไม่ต้องเผานะเพราะว่าฉันจะเอาให้หมดเลยนี่อุ้ยเดี๋ยวทำไมมันเยอะจังวะ
ได้
นี่มันเป็นบล็อกต่อลงไปข้างล่างเลยเนี่ยวันนี้ก็ไม่น่าจะหมดมีกี่อันแล้วเนี่ยโอ้โหนี่มันจะ2 stack แล้วนะโอ้โหโอ้โหแล้วเขาไปไหนแล้วอะ เอสคุณจะไม่เอาจริงๆหรอมันมีเยอะมากเลยนะคุณแบบรู้จักวิธี craft เกราะไหมมันจำเป็นเอ๊ะอยากได้ไฟไหมไม่เอาไม่อะ ทำโอ้โห โอ้โหเปิดมาก็เจอโอ้ยโอ้ยเปิดมาก็เจอ
ฉันขอโทษนะฉันขอโทษนะหวาน
แมงมุมเปิดมาก็เจอแมงมุมกับสัตว์ประหลาดมาดีโอ้ยดีนะไอ้สัตว์ประหลาดตัวสีขาวเมื่อกี้ไม่ทำร้ายเราโอเคทุกคนโอ้โหเปิดมาก็เจอโบสถ์ไหม้อยู่เลยIP เบอร์ อะทำไมเขาตามเรามาอีกแล้ววะเนี่ยเขามีใจเปล่าวะทำไมถึงตามเรามาทุกรอบเลยเราไปไหนเขาก็อยู่นั่นเราอยู่ไหนเขาก็อยู่นั่นเราไปตรงไหนก็เจอเขาตลอดเขาแอบมีใจหรือว่าเขาเป็น stalker กันแน่วะทุกคน มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เอางี้ทุกคนว่าจะทำการวิ่งไปอีกทางนะคะทุกคนถ้าเขาตามมาเนี่ยว่าเขามีใจแน่ๆฮึบฮึบฮึบลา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 ฉันจะไปตัดไม้ดีกว่าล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 า เฮ้ยเขาตามมาว่ะทุกคนเขามีใจแน่ๆเลยอะ
มีใจเฉย
<coughs> แต่หวานก็ไม่ติดนะทุกคนถ้าจะให้หวานแบบว่าเป็นภรรยาของเอสอะไรเงี้ยทุกคน คุณเอสคุณมาทำอะไรตรงนี้อ่ะคุณไม่ไปแบบล่องเรือหรือว่าไปทำภารกิจอะไรของคุณหรอทำไมคุณถึงตามมานี่เธอว่าไงอ่ะมีอะไรหรอทำไมมีอะไรติดหน้าฉันหรอเพชรราคาเม็ดละ1
นี่เลย
ล้านเบรี่เอาคืนมาอ้าวเอ้าอะไรเอาคืนแล้วคุณก็ไปหาตัดเอาเองดีเนี่ยอะไรอ่ะคุณเป็นคนโยนมาให้ฉันเองแล้วคุณเดี๋ยวคุณเป็นคนพูดเองอ่ะว่าคุณไม่เอาอะไรวะเนี่ยโคตรเอาแต่ใจเลยอ่ะตัวเองเป็นคนพูดเองแท้ๆว่าตัวเองไม่เอาไม่อยากได้เลยเพราะมันเยอะเกินไป
ไม่ต้องใช้เหตุผลครับ
โอ้แล้วในถ้ำเมื่อกี้ก็มีเยอะมากอย่ามายุ่งกับฉันนะ ฉันจะไม่ทุกคนถ้าเราลงน้ำเขาก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วฮึบมาดิแค่ฉันลงน้ำโอ๊ยแค่โอ๊ยเดี๋ยว มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดนี่หว่าเราอยู่ในน้ำเขาจะทำลายเราได้โอ๊ย อุ้ยเดี๋ยวเขาจะเอาเครื่องตัดนั้นมาตัดเราหรือเปล่าเนี่ยเขาจะเอาเครื่องขุดแร่มาตัดเราหรือเปล่า
ฉันจะตัดแกจะเกือบหมดเลยโอ้โหเอสคนโรคจิต
โอ้ทุกคนเหมือนเห็นไอ้พวกซอมบี้เมื่อกี้เราจะต้องเป็นรายต่อไปแน่ๆทุกคนใครจะอยู่ให้โง่เลยทุกคนสำหรับคลิปนี้นะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หวานนะคะทุกคน อย่าทำคลิปอะไรคอมเมนต์มาบอกได้เลยทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะ see you again ไปแล้วไปแล้ว อย่าทำกันนะ